ทักทายกันนะคะทุกคนนะคะ วันนี้น้องเจี๊ยบก็พามาชมบรรยากาศนะคะ ชมบรรยากาศในสวนนะคะ นี่พามาดูบรรยากาศในสวนนะคะ ทุกคน เนาะ โอ้วันนี้ลมแรงนะคะ วันนี้มีลมด้วย เดี๋ยวน้องเจี๊ยบพาดูไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวน้องเจี๊ยบจะพามาดูอะไรนี่นะคะกำลังสวยเลยค่ะ นี่ที่น้องนิ้งไอแต่งกิ่งนะคะ แต่งกิ่งให้เตี้ยลงเนาะ กำลังอวบเลยค่ะทุกคนจ้า นี่นะคะ เดี๋ยวน้องเจี๊ยบพามาชมเนาะ ฝนตกใส่กำลังงามเลยจ้านะคะกำลังงามกำลังสวยอวบเลยเนาะ อันนี้น้องเจี๊ยบเอาไว้ถ้ามันเกิดออกมาอีกน้องเจี๊ยบก็จะเด็ดทิ้งนะคะ จะเอาออกเนาะ ให้เหลือแค่สองกิ่งนะคะ ให้เหลือแค่สองกิ่งนะคะ ทุกคน นี่กำลังงามเลยจ้ากำลังงามเลย นี่นะคะ น้องเจี๊ยบให้เหลือแค่สองกิ่ง สองกิ่งนี้พอเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะติดลูกดีไหม ติดลูกดีไหม เดี๋ยวน้องเจี๊ยบจะพามาชมอะไรนี่ <laughs> นี่ใคร จะกินมดแดงนะคะ นี่รังโตๆเลย เห็นรังไหมคะ นี่นะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆเนาะ นี่นะคะ แล้วก็มีอีกรังหนึ่ง รังหนึ่งนะคะอวบอ้วนเลย นี่อีกรังหนึ่งนะคะ นี่กิ่งนี้กำลังโตเลยนะคะ ทุกคน กิ่งนี้กำลังอวบอ้วนเลยเนาะ วันนี้งานไม่มีนะคะ เหมือนฝนจะตกเนาะ น้องเจี๊ยบก็เลยพามาเลาะชมสวนนะคะ แต่ต้นนั้นกำลังติดลูกเยอะเลยนะคะ ทุกคน กำลังติดลูกเยอะเลยเนาะ นี่ต้นพริกกำลังงามเลยนะคะ ต้นพริกกำลังงามเลยนะคะ สวยไหมคะ นี่น้องเจี๊ยบกำลังใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยจูเนียร์ไปนะคะ ใส่ปุ๋ยจูเนียร์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาชมคลิปให้น้องเจี๊ยบเนาะ ก็มีผักหลายชนิดนะคะ ผักเสี้ยน มีผักเสี้ยนผัก อันนี้เป็นผักขม อันนี้เป็นผักขมเนาะน้องเจี๊ยบยังไม่ได้เอาไปนึ่งใส่ปลากินนะคะ อร่อยนะคะ นี่ผักขมเนาะ นี่เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวน้องเจี๊ยบจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะคะ มาดูว่ามะละกอเราจะออกลูกไหม บ๊ายบายจ้า คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ